การที่ประธานาธิบดีไบเดนนะครับทิ้งทวนนะครับด้วยการอนุมัติ ให้เซเลนสกี้สามารถใช้อาวุธของสหรัฐ นะครับในการโจมตีไปยังมอสโกได้นี่นะครับถือเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเลยนะพี่น้องวันนี้ราคาทองคำทะยานทันทีนะครับแล้วไปดูนะครับว่า ทองคำจะไปเรื่อยเลยนะครับ นะวันนี้นะทฤษฎีสมคบคิดนี่นะครับ คุณจะมองข้ามไม่ได้นะ เพราะพวกประเทศเหล่านี้นะครับมันมีความโหดเหี้ยมอำมหิตมากกว่าที่เราคิด นะการชิงอำนาจนะวันนี้อเมริกาไม่ได้เป็นประเทศที่อิสระเหมือนเดิมนะครับเขามีไซออนิสต์ใครก็รู้อยู่ว่าไซออนิสต์เนี่ยนะครับอยู่เบื้องหลังการเมืองของอเมริกัน อยู่เบื้องหลังผลประโยชน์ของอเมริกันมาโดยตลอด นะดังนั้นอย่างเนทันยาฮูเนี่ยครับ กำลังจะหมดอายุใช่ไหมครับ ผู้คนก็ยังสงสัยนะว่าไอเหตุการณ์ที่โจมตีเนี่ย โจมตีกาซาเนี่ยนะโจมกาซาโจมตีเซลเนี่ยมันเป็นแผนหรือเปล่า เพราะว่าเนทันยาฮูเนี่ยครับเป็นสายเหี่ยวที่แพ้เลือกตั้ง ใช่ไหมครับดังนั้นการมีสงครามก็ทำเป็นการต่ออายุ ให้กับเนทันยาฮูโดยอัตโนมัติจนทุกวันนี้นะครับ เห็นไหม เซเลนสกี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ยิงแพ้เลือกตั้งนะครับ การยั่วยุให้รัสเซียโจมตี ก็เพื่อจะได้อยู่ในตำแหน่งต่อหรือเปล่า แล้ววันนี้นะครับถ้าเกิดเซเลนสกี้ยิงขีปนาวุธเข้าไปในมอสโกแค่ลูกเดียวเนี่ย ไบเดนได้ต่ออายุเลยนะ ไบเดนจะได้ต่ออายุ นะเพราะว่าไบเดนยังเหลืออำนาจอยู่อีก เดือนกว่าๆนะครับใช่ไหมจะสาบานตนนะเข้ารับตำแหน่งทรัมป์เนี่ยคือวันที่4 มกรานะ ใช่ไหมเรียกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นข่าวใหญ่ช็อกโลกเลย นะครับสำหรับคนอื่นไม่รู้ครับผมมองดูเปิดทีวียังไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้นะแต่ผมเห็นข่าวนี้แล้ว ก็อย่างที่ผมเคยคาดการไว้ครับว่า วันนี้นะ โลกวันนี้มันไม่เหมือนเดิมนะทุกคนต่างชิงกันเป็นใหญ่ นะครับแล้วก็มีการเล่นเกมมีทฤษฎีมากมายที่กำลังพูดถึงการสมคบคิดในการครองโลกเนี่ยกลุ่มผู้สูญเสียอำนาจก็ไม่ยอม นะครับไอ้กลุ่มอำนาจใหม่ก็อยากได้อำนาจไอ้กลุ่มอำนาจเก่าก็ไม่อยากจะเสียอำนาจ นะประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยครับ จะมีผลก็ต่อเมื่อได้สาบานตนกับ ไบเบิลนะครับถึงจะเริ่มรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ แต่วันนี้นะ ประธานาธิบดีไบเดนมีอำนาจเต็มนะ เห็นไหมการที่ทรัมป์ประกาศว่าจะยุติสงครามภายใน 24 ชั่วโมงหลังจากรับตำแหน่ง ย่อมมีคนเสียประโยชน์ครับ นะ วันนี้นะเป็นเรื่องที่อาจจะต้องหนักต่างประเทศหน่อย เพราะมีผลโดยตรงกับประเทศเรากับนายกที่ไร้เดียงสา นะครับนะ ดังนั้นวันนี้นะครับ ไบเดนนี่นะถ้าเกิดสงครามนี่เรียบร้อยครับทำหมดสิทธิ์ วันนี้ คุณก็เห็นใช่ไหมว่า โดนัลด์ทรัมป์นี่นะครับได้ทำอะไรที่เรื่องที่บ้าๆบอๆหลายเรื่องนะ อย่างเช่นการตั้ง ผู้สื่อข่าวมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนี่ครับ แล้วก็มีการขู่ปลด CIA ใช่ไหมครับ แล้วก็มีอะไรครับเปลี่ยนแปลงตัวรัฐมนตรีในครม.หลายๆคนซึ่งเป็นเรื่องช็อกโลก คุณคิดว่าหรือว่าคนที่มีอำนาจใน อเมริกันนะจะยอมอ่ะคุณคิดหรือว่าผู้บัญชาการ CIA อยากถูกปลดอ่ะ คุณคิดหรือว่า ทหารจะยอมให้กับนักข่าวมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมคุณคิดหรือว่ามันจะยอมกัน ดังนั้นต้องคิดให้เยอะเลยนะครับวันนี้ผมเลยเชื่อว่านะครับ สงคราม ถ้าเกิดวันนี้มีเวลาอีก1 เดือนกว่าๆที่เราจะต้องลุ้นแล้วว่า เซเลนสกี้นะมันจะบ้าเลือดเปล่าตอนนี้มันไม่มีทางเลือกแล้วเพราะถ้าเกิดทำขึ้นมานะครับ ก็คือเทยูเครนแต่ถ้ามีสงครามต่อ นะครับถ้าเกิดจะให้มียูเครนไม่ถูกทอดทิ้งคือต้องมีสงครามและต้องให้ไบเดนรักษาตรงนี้ต่อไปนะครับดังนั้นถ้าเกิดมีสงครามนี่ครับทำหมดสิทธิ์ที่จะเป็นประธานาธิบดี นะไบเดนจะรักษาการยาวเหมือนกับที่เนทันยาฮูกับเซเลนสกี้ซึ่งวันนี้ทั้งสองคนนั้นหมดไปแล้วดังนั้นเรื่องแบบนี้อย่าคิดว่าไปไม่ได้นะครับเพราะทั้งหมดได้ผลประโยชน์ร่วมกันนะครับ ใช่ไหมแล้วคุณคิดดูดิว่าถ้าเกิดทรัมป์ขึ้นมาเนี่ย ไซออนิสต์จะ happy หรือเปล่ากับนโยบายของทรัมป์ ใช่ไหมนั้นบอกเรื่องนี้ไม่ร้อนไม่ได้นะครับ อันนี้คือเรื่องร้อนเลยครับร้อนร้อนสดๆซึ่งพวกเราต้องจับตาดูนะว่าคุณลองดูเราลองจินตนาการตามนะครับ อันนี้ต้องเอาจากอาจารย์นะ อาจารย์บอกให้ศึกษาตำราพิชัยสงครามซุนหมู่ใช่ไหม คือเวลาเราวิเคราะห์สถานการณ์ด้านดีเนี่ย ให้ วิเคราะห์ในจุดที่ ดีน้อยที่สุด อย่าไปวิเคราะห์จุดที่เลิศที่สุดนะ แต่วิเคราะห์ด้านลบนี่ครับให้วิเคราะห์จุดที่เลวร้ายที่สุด เพื่อที่จะได้ปรับตัวได้ทันนะครับใช่ไหมถ้าวิเคราะห์ด้านดีนะครับ ยังไงมันก็ดีอยู่แล้วครับแต่ถ้าคุณไปเล็งผลเลิศเกินเนี่ยมันจะผิดหวังไงงั้นถ้าวิเคราะห์อะไรด้านดีเนี่ยเราวิเคราะห์แค่จุดที่เป็นไปได้น้อยที่สุดก่อน ถ้าเกิดมันได้มากกว่านั้นก็ถือเป็นกำไรเลยแต่ถ้าวิเคราะห์ด้านลบนะครับถ้าคุณไปวิเคราะห์ว่าคงไม่เป็นไรเนี่ยครับถ้าเกิดมันเป็นไรขึ้นมาเนี่ยกลับตัวไม่ทัน แก้ไขไม่ทันนั้นผมมองไปไกลถึงว่าสงครามโลกครั้งที่3จะเกิดขึ้นกับภายในระยะเวลา1 เดือนจากนี้เป็นต้นไปนี่แหละครับ เพราะว่านะครับมีคนได้ประโยชน์ นะ แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าชาวอเมริกันวันนี้เริ่มสะดุ้งตื่นแล้วว่าเฮ้ยนโยบายแบบนี้ที่ของทรัมป์ทำเนี่ยทรัมป์ก็จะทิ้งทวนเหมือนกันเพราะเป็นได้อีกสมัยเดียว จึงไม่จำเป็นต้องห่วงการเลือกตั้งในสมัยหน้าใช่ไหม ดังนั้นทรัมป์ก็ทำอะไรตามใจทรัมป์ โดยไม่ต้องห่วงว่าสมัยหน้ากูจะต้องกลับมาอีกหรือเปล่า เพราะทรัมป์เป็นประธานาธิบดีมา2 สมัยนั้นถ้าเกิดปล่อยให้ทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี อเมริกาจะต้องสูญเสียความเป็นผู้นำก็ได้อเมริกาจะต้องถูกโดดเดี่ยวลอยแพก็ได้เพราะนโยบายของทรัมป์ไม่สนใจใครเลย ใช่ไหมครับนะท้ายสุดครับโลกทั้งโลกก็จะทิ้งอเมริกา อเมริกาก็เลยจำเป็นต้องดึงพรรคพวกไว้ก่อนเพราะวันนี้มันมีสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า หลายประเทศในนาโต้เตรียมเข้าร่วมกับรัสเซียกับจีนแล้วหลังจากถ้าเกิดทำขึ้นมาเพราะนโยบายทำ ไม่เอาใครเลยเอาแต่ตัวเอง เห็นไหมครับ เห็นไหมดังนั้นวันนี้นะครับ ผมเชื่อว่า โอกาสทองของเซเลนสกี้มาแล้วครับ วันนี้มีอาวุธนะครับ ซึ่งได้ส่งไปแล้วเนี่ยครับ นะอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งเพราะว่ามันเป็นความลับสุดยอด เปิดเผยไม่ได้นะครับเพราะถ้าเปิดเผยมานี่ ถูกรัสเซียทำลายก็จะเสียของใช่ไหมแต่วันนี้นะครับอาวุธตัวนี้ได้ส่งไปแล้ว ก็มีความสงสัยว่าน่าจะอยู่ที่โปแลนด์นะ คงยังไม่ได้ส่งเข้าไปใน ยูเครนหรอกครับแล้วอย่างนะครับ อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆของชาติตะวันตกเนี่ยยูเครนไม่ค่อยมีความคุ้นเคย นะครับแต่ว่าจริงๆจำเป็นต้องใช้คนอเมริกันนะครับเป็นคนยิง นะครับเพราะวันนี้ระบบดาวเทียมของยูเครนมันพังพินาศไปแล้ว มันไม่มีด้วยครับไม่ใช่พังพินาศมันไม่มี ดังนั้นการจะยิงอาวุธแบบนี้ได้นะครับจะต้องมีกำหนดพิกัดและต้องมีความแม่นยำสูงฉะนั้นผมเลยเชื่อว่าชาติที่จะยิงจรวดตัวนี้นะน่าจะเป็นฝีมือของอเมริกัน ที่จะต้องใช้ขีปนาวุธตัวนี้ในการยิงใส่มอสโก นะครับ เพราะต้องการถ้าไม่มีสงครามไบเดนไปแน่ ทำมาแน่โอกาสเดียวที่จะเหลืออยู่คือต้องเกิดสงครามครับพี่น้อง นะครับดังนั้นปีใหม่นี้เราอาจจะแทนที่จะฉลองด้วยพลุนะครับเราจะฉลองด้วยบั้งไฟฝรั่งบั้งยักษ์เลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เขาน่าซีเรียสมากเลยผม นอนไม่หลับเลยครับจะเจอเรื่องนี้เข้าไปนะครับ ดังนั้นคุณคิดดูถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้นะครับ นายกมือใหม่หัดขับเรานี่นะชิปหายแน่ครับ เห็นไหม ดังนั้นอย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ ดังนั้นเอาไปต่อเลยนะครับนะคิดตามผมไปเรื่อยๆนะไม่ต้องเชื่อนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของการวิเคราะห์นะครับมันยังไม่เกิดขึ้นจริง แต่มันมี หัวเชื้อเกิดขึ้นแล้ว ซึ่งผมบอกแล้วไงว่าผมจะต้องเอาเหตุการณ์ที่เป็นข่าวแล้วนะครับมาวิเคราะห์ต่อ นะครับแล้วมาดูว่าแม่นไม่แม่นนะก็มาดูจากนี้ครับจะได้เห็นว่าวันนี้นะครับทำไมนักวิชาการหลายๆคนครับ ที่เขาทำงานด้วยข้อมูลเนี่ยเขาถึงไปคาดการณ์อะไรได้แม่นยำบ้านเราเนี่ยนะครับมันมีปัญหาเรื่องข้อมูล นะครับทำไม AI นะครับมันถึงคาดการณ์ได้แม่นยำ คุณลองเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดใครคุย AI ไหมครับว่า AI เนี่ยมันรวบรวมข้อมูลทั้งหมดมาสังเคราะห์ก็เรียกว่า Big Data นี่นะครับ Big Data นี่มาสังเคราะห์เป็น Information แล้วก็นำส่วนที่เป็น Information ไปใช้ครับนะแนวคิดในการใช้ข้อมูลเนี่ยนะมันเริ่มตั้งแต่การรวบรวม Data ข้อมูลทั้งหมดเอามาเนี่ยเขาเรียก Data นะครับเพราะว่ามันยังไม่มีการสังเคราะห์ ถ้ามีการสังเคราะห์แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Information ใช่ไหมครับถ้าคุณไปสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยมีข้อมูลเต็มไปหมดเลยว่าเที่ยวที่นี่ดีเที่ยวนี้ที่ดีใช่ไหมครับ ไปเที่ยวตรงนี้ดีไปเที่ยวตรงนี้ดีแต่ตรงไหนดีวะ ดังนั้นถ้าเกิดคุณไปขอ information จากสำนักงานท่องเที่ยวก็จะบอกอ๋อจุดนี้ดียังไงมีห้องน้ำมีที่นอนมีที่พักคือถ้าเกิดข้อมูลจากชาวบ้านโอ้ตรงนี้ก็ดีตรงนี้ก็ดีหมดแต่ก็เป็นแค่ Data ไปแล้วอาจจะไม่มีห้องน้ำอาจจะไม่มีไฟใช้อาจจะถนนพังถนนถางใช่ครับแต่ถ้าเกิดเป็นข้อมูลระดับ information แล้วเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดการตัดสินใจ นับในภาษาการบริหารก็เรียกว่า wisdom ใช่ไหม นะเพื่อเกิดว่ามันเกิดเรามีข้อมูลที่ดีพอเนี่ย จะเกิดแนวคิดเลยว่าเฮ้ยเราจะเที่ยวควรจะไปต่อหรือควรจะจดแค่นี้ใช่ไหมครับฉะนั้นวันนี้เหมือนกันครับนะข้อมูลเนี่ยนะผมถึงบอกไงว่าถ้าผมได้ข้อมูลมาที่ผิดเนี่ย ผมไม่ชัวร์ข้อมูลเนี่ยผม ไม่กล้าวิเคราะห์เพราะเดี๋ยวมันจะหน้าแหกนะครับแต่ข้อมูลยืนยันแล้ววันนี้นะ Fox News CNN Reuters วันนี้ข่าวออกเรียบร้อยใช่ไหมครับ ว่า ไบเดนนะครับซึ่งมีอายุเหลือแค่เดือนนิดๆนะครับได้มีการอนุมัติให้ ยูเครนใช้อาวุธของอเมริกาได้ นั่นก็หมายความว่าอาวุธของอเมริกันทุกชนิดที่ส่งไป ไม่ว่าจะมีสายไกลมีสายใกล้และให้โจมตีเข้าในดินแดนของรัสเซียได้ด้วย เห็นไหมนี่ คือที่ผ่านมาไหมว่าปล่อยให้ยูเครนถูกยำอยู่ฝ่ายเดียวนะให้ใช้แค่ป้องกันตัวห้ามยิงเข้าไปในดินแดนนะอาวุธของอเมริกันห้ามยิงเข้าไปในดินแดนของรัสเซียใช่ไหมครับ แต่รอบนี้อนุญาตแล้ว นะครับแต่นั้นปัญหามันไม่อยู่แค่ตรงนี้นะครับเพราะรัสเซียบอกแล้วไงว่าถ้ามีอาวุธของชาติไหนนะยิงเข้ามาในดินแดนกูนะกูจะยิงอาวุธไปใส่ต้นตอของประเทศนั้นนะ ดังนั้นคุณคิดว่าเซเลนสกี้นะ มันจะยิงแค่อาวุธของอเมริกันหรือเปล่า ใช่ไหมอย่าลืมนะอาวุธของอังกฤษอาวุธของเยอรมันอาวุธของไทยก็ส่งไปฝรั่งเศสใช่ไหมครับส่งไปให้เซเลนสกี้หมดแล้ว ฉะนั้นเซเลนสกี้ก็ถือโอกาสนี้เลยครับอาวุธอเมริกันกูยังกล้ายิงฉะนั้นอาวุธอังกฤษเยอรมันมีเรื่องที่กูจะไม่กล้ายิง ก็จับตาดูให้ดีนะพี่น้องนะ